เรานำเสนอรถกระบะมือสองสวยๆนะคะ สวยเหมือนใหม่น้องๆป้ายแดงค่ะทุกท่าน เป็นรถ Isuzu All New ปี สองพันสิบแปด นะคะ อายุก็ไม่เยอะค่ะ ทรงก็สวยสภาพก็ดูดีนะคะ เป็นรถกระบะมือสองเกียร์ธรรมดาตัวสูงค่ะทุกท่านปี สองพันสิบแปด ซื้อสดคุยกันราคากันได้ต่อรองได้นะคะ รถสวยเครื่องเกียร์ช่วงล่างสมบูรณ์ดีตลอดทั้งคันค่ะ ภายในดูสะอาดกว้างๆนั่งสบาย แคปเปิดได้นะคะ กว้างขวางค่ะ ราคา สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ซื้อสดคุยกันได้ รถเกียร์ธรรมดานะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า อยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ สนใจโทรนะคะ ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิป โทรนัด โทรอัปเดตสถานะ โทรอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ แอดมินไม่ใช่ผู้ขายค่ะ เพียงนำเสนอให้ชมกับข้อมูลเบื้องต้น สำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ